เอาลูกชิ้นบ่
บ่
เจ้าคือบ่กินลูกชิ้น
ฮะ
โอ้
โอ้ ฮะมันก็เบิดเลย
ต้มเส้นตอนเช้านะครับบักตวดมากมากพี่น้อง ใส่พริกป่นใส่ พริกไทย นะครับ น้ำปลา มะนาวลงไปพี่น้อง ต้มเส้น คนเลคนเล โอ้ย ซี่โครงไก่นะครับแล้วก็หมูบด อืม ครับ อืม เด็ดเด็ดเด็ดพี่น้อง กินร้อนๆฝีมือเมียประธานเนี่ยสุดยอด มันก็จะมาเอาขยะเหรอยังเนาะ โอ้ลืมไปวันนี้มันหยุด อ่ะโอเคพี่น้องแซ่บๆโคโพด